ในโฉนดที่ดินมีรายละเอียดอะไรบ้างที่เราจำเป็นจะต้องรู้ ให้เรื่องอสังหาเป็นเรื่องง่ายกับ My Property Pro โฉนดที่ดินหรือว่านสสี่เป็นเอกสารสิทธิ์ที่สำคัญ หลายๆคนคงคุ้นเคยกับตัวโฉนดที่ดินนี้นะคะ แต่ว่าในแต่ละตัวอักษรของโฉนดที่ดินที่พิมพ์ลงไป ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลัง มีความหมายยังไงกันบ้าง วันนี้นะคะก็อยากจะให้คนที่กำลังจะซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ มาทำความเข้าใจและก็รู้จักรายละเอียดที่อยู่บนโฉนดที่ดิน เพื่อที่จะสามารถตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็ป้องกันความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ ถ้าหากเราไม่เข้าใจเนื้อหาสาระในโฉนด เพราะว่าการทำธุรกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ จะมีมูลค่าหลายแสน หลายล้านเลยทีเดียว จึงจำเป็นที่จะต้องมีความรอบคอบ เพื่อลดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดและก็ความหมายแต่ละจุดในโฉนดที่ดินกันค่ะ เริ่มจากตำแหน่งที่ดินอยู่ตรงมุมซ้ายบนตรงนี้นะคะ ระวางจะบอกถึงหมายเลขแผ่นระวางแผนที่ ซึ่งที่ดินตามโฉนดนั้นตั้งอยู่ โดยระวางแผนที่จะเป็นแผนที่ใหญ่ ซึ่งจะรวมแปลงที่ดินทั้งหมดที่อยู่ในโซนที่ระบุไว้ เปรียบเทียบได้กับสารบัญที่ดิน เพื่อที่จะบอกว่าที่ดินอยู่ในตำแหน่งใด โดยต้องใช้ประกอบกับเลขที่ดิน เพื่อเป็นการระบุให้ละเอียดว่าแปลงที่ดินในโฉนดนั้นอยู่ในเลขที่ดินอะไร เพื่อจะให้สามารถระบุตำแหน่งที่ดิน เวลาสืบค้นได้ง่ายมากขึ้น ต่อมาก็คือเลขที่ดินนะคะ เป็นเครื่องหมายแสดงตำแหน่งของที่ดินที่บรรจุอยู่ในระวางเดียวกัน เพื่อให้รู้ว่าที่ของเราอยู่ในตำแหน่งไหนบนระวางที่ดิน โดยเลขที่ดินจะไม่ซ้ำกันเลยในระวางนั้นๆ ถัดมาก็คือหน้าสำรวจ เป็นลำดับการสำรวจแปลงที่ดิน ที่ได้เดินสำรวจแล้วในแต่ละตำบล โดยเริ่มนับตั้งแต่หนึ่งไปเรื่อยๆ เมื่อขึ้นตำบลใหม่ก็จะเริ่มสำรวจที่หนึ่งใหม่ ดังนั้นถ้าหากตำบลนั้นเป็นตำบลเล็กๆ ก็อาจจะมีหน้าสำรวจซ้ำกันได้ในระหว่างแผนที่นั้นนะคะ บรรทัดต่อมานะคะก็คือตำบล เป็นตำบลที่เป็นตำแหน่งของที่ดินที่ตั้งอยู่ โดยในระหว่างแผนที่จะประกอบไปด้วยหลายตำบล ทำให้ต้องระบุรายละเอียดว่าอยู่ตำบลไหน เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนในการค้นหา ทีนี้เรามาดูโฉนดที่ดินมุมขวาบนกันบ้างนะคะ เริ่มจากเลขโฉนด แตกต่างจากเลขตำแหน่งที่ดิน เลขโฉนดจะถูกกำหนดในอำเภอหนึ่งหนึ่ง โดยไล่จากหนึ่งไปเรื่อยๆ จนสุดเขตอำเภอ เมื่อขึ้นอำเภอใหม่ก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่ บรรทัดต่อมานะคะ ก็คือเล่มเป็นแฟ้มรวมโฉนดของสำนักงานที่เก็บรวบรวมโฉนดสำหรับสำนักงานที่ดินเอาไว้ ซึ่งเป็นตัวเลขเดียวกันกับที่เราถืออยู่ ระบุเอาไว้เพื่อให้ง่ายสำหรับการสืบค้น ถัดจากเล่มก็คือหน้านะคะ เป็นการระบุหน้าในเล่มโฉนด จะได้รู้ว่าอยู่แผ่นไหน ขยับลงมาก็จะเป็นอำเภอ เป็นอำเภอที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ แล้วก็ล่างลงมาจังหวัดเป็นจังหวัดของที่ดินนั้นตั้งอยู่ค่ะ ส่วนที่เขียนว่าให้แก่จุดจุดจุดสัญชาติจุดจุดจุดบ้านเลขที่จุดจุดจุดก็คือที่อยู่เป็นการระบุตัวตนของเจ้าของที่ดินมือแรก โดยระบุชื่อของเจ้าของสัญชาติและก็ที่อยู่ ข้อควรระวังนะคะก็คือส่วนนี้ไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่าเจ้าของที่ดินปัจจุบัน หรือว่าชื่อเจ้าของที่ดินปัจจุบันต้องไปดูที่สารบัญจดทะเบียนค่ะ หรือว่าดูที่ด้านหลังของตัวโฉนด ต่อมานะคะก็คือที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่เท่าไหร่ เป็นส่วนที่จะบอกถึงขนาดของแปลงที่ดิน แต่ถ้าหากที่ดินแปลงนั้นมีการแบ่งแยกแปลงที่ดินรายละเอียดต่างๆ จะไม่กระทบในส่วนนี้นะคะ ต้องไปดูรายละเอียดในการแบ่งในสารบัญจดทะเบียนด้านหลัง แสดงลักษณะไร่ งาน ตารางวา เพื่อให้ง่ายต่อการอ่านขนาดของที่ดิน ถ้าหนึ่งไร่นะคะก็เท่ากับสี่งาน หรือว่าสี่ร้อยตารางวา หนึ่งงานก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยตารางวาค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็คือส่วนรูปแผนที่ รูปแผนที่เป็นรูปที่ดินที่ถูกย่อส่วนให้เล็กลง โดยย่อมาตราส่วนลงในรูปแผนที่ โดยรูปแผนที่ที่เกิดขึ้นจากการอาศัยหลักหมุด เป็นตัวบ่งบอกอาณาเขตในแต่ละหมุด จะมีหมายเลขและก็ตัวหนังสือกำกับไว้ นอกจากนั้นยังบอกอีกด้วยว่าที่ดินของเราติดกับที่ดินแปลงไหน ติดกับทางสาธารณะ หรือว่าลำคลองหรือไม่ค่ะ ต่อมานะคะก็คือมาตราส่วน เนื่องจากขนาดที่ดินจริงค่อนข้างใหญ่ ไม่สามารถที่จะนำขนาดที่ดินจริงมาใส่ไว้ในตัวโฉนดได้ จำเป็นจะต้องใช้มาตราส่วนเข้ามาช่วยในการย่อรูปที่ดินลงไปในโฉนด เช่นมาตราส่วน หนึ่งต่อสี่พัน หนึ่งต่อหนึ่งพัน หนึ่งต่อห้าร้อย ถ้าอยากทราบขนาดจริงก็สามารถคูณกลับเข้าไปได้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็คือตำแหน่งทิศเป็นลูกศรชี้แสดงทิศ เพื่อให้ผู้ที่กำลังอ่านรูปแผนที่ไม่หลงทิศนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือวันที่ออก เป็นวันที่ออกโฉนดที่ดินฉบับนี้ว่าออกให้ณวันที่เท่าไหร่ ล่างสุดเลยก็จะลงชื่อเจ้าพนักงานที่ดิน ในโฉนดที่ดินต้องมีการเซ็นชื่อเจ้าพนักงานที่ดิน พร้อมประทับตราทุกฉบับ ทีนี้เรามาดูบริเวณด้านหลังของโฉนดกันนะคะ ก็คือสารบัญจดทะเบียน เป็นเหมือนประวัติบันทึกรายการจดทะเบียนนิติกรรมในโฉนด ว่าที่ดินแปลงนี้ได้ผ่านมือใครมาแล้วบ้าง โดยด้านหลังของโฉนดที่ดินจะมีตารางเปลี่ยนแปลงสิทธิ ซึ่งสามารถตรวจสอบ ชื่อของผู้ถือกรรมสิทธิ์คนปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวสิทธิ์ ภาระผูกพันที่มีการจดทะเบียนไว้ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขาย การให้ การโอนมรดก การจำนอง แล้วก็ภาระจำยอมต่างๆ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าที่ดินแปลงนี้มีภาระจำยอมอะไรบ้าง ก็สามารถดูได้จากสารบัญจดทะเบียนนี้ เรามาสรุปกันนะคะว่าโฉนดที่ดินมีรายละเอียดอะไรบ้าง เริ่มจากส่วนแรกตำแหน่งซ้ายมือนะคะ ก็คือข้อมูลการสำรวจตำแหน่งที่ดิน ส่วนมุมขวาบนก็คือข้อมูลอ้างอิงโฉนดที่ดิน ในส่วนนี้นะคะ จะระบุข้อมูลของเจ้าของที่ดิน เป็นการระบุตัวตนของเจ้าของที่ดินมือแรก นั่นหมายถึงว่าไม่ได้เป็นการบ่งบอกถึงเจ้าของที่ดินปัจจุบัน เจ้าของที่ดินปัจจุบันเราต้องไปดูด้านหลังโฉนดเท่านั้นค่ะ ในส่วนต่อมานี้นะคะ ก็คือขนาดแปลงที่ดิน จะบอกถึงขนาดของแปลงที่ดิน แต่ถ้าที่ดินแปลงนั้นมีการแบ่งแยกแปลงที่ดิน รายละเอียดต่างๆ จะไม่กระทบในส่วนนี้ค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าหากเราอยากรู้ว่าที่ดินแปลงนี้มีขนาดเท่าไหร่ ควรจะดูที่ด้านหลังของโฉนดที่ดินค่ะ ส่วนสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือแผนที่แปลงที่ดิน เป็นรูปที่ดินที่ถูกย่อเล็กลงตามมาตราส่วน จากหลักหมุดบริเวณแปลงที่ดิน จะบอกรายละเอียด วันที่ ทิศ และจะต้องมีลายเซ็นของเจ้าพนักงานที่ดินพร้อมประทับตราด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับโฉนดที่ดินที่เราจำเป็นจะต้องรู้ ก้อยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะคะ ก้อยฝากแชร์คลิปนี้ออกไป ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ก้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม Koy My Property Pro ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ